ไปต่อกันที่เดนมาร์กนะครับซึ่งตอนนี้สวีเดนกับเดนมาร์กกำลังถูกชาติมุสลิมนะครับประณามอย่างหนักในกรณีที่ปล่อยให้มีผู้ประท้วงนะครับออกมาเผาคัมภีร์อัลกุรอานในที่สาธารณะซึ่งทางเดนมาร์กแล้วก็สวีเดนเขาก็บอกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของสิทธิการแสดงออกทางด้านความคิดเห็นซึ่งการเผาคัมภีร์อัลกุรอานก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ แต่ว่าล่าสุดครับทางเดนมาร์กเขาก็พยายามที่จะหาช่องทางทางกฎหมายห้ามไม่ให้มีการเผาคัมภีร์อัลกุรอานในที่สาธารณะอีกต่อไปเพราะยอมรับว่าการกระทำแบบนี้เป็นการเหยียดหยามความเชื่อของผู้อื่นแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่สังคมเดนมาร์กให้การยอมรับ
ค่ะ
ลาสเลเกอร์ลาสมุนเซนรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของเดนมาร์กให้สัมภาษณ์กับรายการโทรทัศน์นะครับบอกว่าการเผาคัมภีร์อัลกุรอานของคนกลุ่มเล็กๆแค่ไม่กี่คนเป็นการกระทำที่ขาดความยั้งคิดเป็นการดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นและเป็นการกระทำที่ขัดแย้งกับคุณค่าที่สังคมเดนมาร์กให้การยอมรับ ดังนั้นรัฐบาลเดนมาร์กกำลังหาหนทางและก็ความเป็นไปได้ทางกฎหมายที่จะเข้าไปขัดขวางการกระทำที่ดูหมิ่นเหยียดหยามศาสนาวัฒนธรรมของประเทศอื่นนะครับเพราะมองว่าการกระทำแบบนี้ส่งผลกระทบด้านลบกลับมาที่เดนมาร์กด้วยเช่นผลกระทบด้านความมั่นคง ซึ่งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมารัฐบาลเดนมาร์กกับรัฐบาลสวีเดนก็ตกเป็นเป้าของเอ่อกลุ่มประเทศมุสลิมนะครับที่ออกมาประณามสองประเทศนี้จากการที่ปล่อยให้มีการจัดกิจกรรมเผาคัมภีร์อัลกุรอานในประเทศของตัวเองโดยนักเคลื่อนไหวกลุ่มชาตินิยมโดยทั้งสวีเดนและเดนมาร์กก็บอกว่ารัฐบาลและตำรวจไม่มีอำนาจห้ามการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพราะว่าทั้งสองประเทศมีกฎหมายคุ้มครองสิทธิเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นซึ่งการวิพากษ์วิจารณ์คำสอนของศาสนาเป็นสิ่งที่สามารถทำได้นะครับในสองประเทศนี้รวมทั้งการเผาคัมภีร์อัลกุรอานก็ทำได้เช่นกันเพราะตามกฎหมายแล้วก็เหมือนเป็นการเผาหนังสือเล่มหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็เป็นสมบัติส่วนตัวของใครของมันด้วยนะของแบบนี้
ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ มันไปสร้างความโกรธแค้นให้กับประชาชนในประเทศที่เขานับถือศาสนาอิสลามทั่วโลก เพราะเขามองว่ามันไม่ใช่แค่หนังสือ
ครับ
มันเป็นคัมภีร์ที่เหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในศาสนาเขาเลยนะ ก็เลยมีการรวมตัวกันคุณผู้ชมไปประท้วงที่ด้านหน้าของสถานทูตสวีเดนแล้วก็เดนมาร์กในแต่ละประเทศ มีการเผาธงชาติสวีเดนและธงชาติเดนมาร์กนะคะ จนทำให้รัฐบาลเดนมาร์กก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของความมั่นคง ทางรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของเดนมาร์กถึงกับต้องออกมาบอกเลยนะคะว่าตอนนี้กำลังหาทางไม่ให้มีการเผาคัมภีร์อัลกุรอานอีกต่อไปค่ะ แม้ว่าการปกป้องสิทธิเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นของประชาชนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางเดนมาร์กให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ แต่รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของเดนมาร์กก็บอกนะคะว่าการอนุญาตให้วิพากษ์วิจารณ์ศาสนาได้ตามอำเภอใจแบบนี้ก็แทบจะไม่ได้มีผลดีอะไรกับสังคมเดนมาร์กเลยเหมือนกัน แต่มันกลับเป็นผลดีกับกลุ่มชาตินิยมสุดโต่งที่จะใช้การจัดกิจกรรมหรือว่าการทำอะไรแบบนี้เนี่ยไปเรียกคะแนนนิยมให้กับกลุ่มของตัวเองมากขึ้น และสุดท้ายก็อาจจะกลายเป็นภัยด้านความมั่นคงด้วยค่ะ
ครับทีนี้รัฐบาลสวีเดนก็ออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เขากำลังหาหนทางทางกฎหมายที่จะป้องกันไม่ให้มีการจัดกิจกรรมเผาคัมภีร์อัลกุรอานอีกแต่ในระหว่างนี้นะครับระหว่างที่กฎหมายยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งเดนมาร์กและก็สวีเดนก็พยายามที่จะอธิบายให้ประเทศมุสลิมเข้าใจว่าการเผาคัมภีร์อัลกุรอานที่เกิดขึ้นเป็นแค่การกระทำของคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นไม่ได้เป็นการกระทำของคนส่วนใหญ่พร้อมยืนยันนะครับว่าทั้งสองประเทศให้ความเท่าเทียมในการนับถือศาสนาโดยไม่มีการแบ่งแยกอย่างแน่นอนซึ่งทั้งสองประเทศนะครับเขาก็บอกว่าพยายามที่จะหาช่องทางทางกฎหมายนะครับที่จะ สามารถเข้าไปห้ามไม่ให้มีการจัดกิจกรรมที่ดูถูกแล้วก็เหยียดหยามศาสนาของผู้อื่นได้แต่ว่าเรื่องนี้ก็อาจจะมีความซับซ้อนหน่อยเพราะว่ากฎหมายของทั้งสองประเทศก็ให้ความสำคัญในเรื่องของสิทธิเสรีภาพการแสดงออกดังนั้นการไปเปลี่ยนแปลงกฎหมายตรงนี้ก็ต้องดูกฎหมายดั้งเดิมด้วยว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่า
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่ถ้าหากว่าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนสวีเดน ประชาชนเดนมาร์กในประเทศอื่นด้วยนะ
ครับ